สวัสดีครับผมนายเกียรติศักดิ์เอี่ยมพูดผมนัทพลโกษากุลครับหรืออีกนามหนึ่งที่หลายคนเรียกครับตูนจีนแดงครับผมพวกเรามีอาชีพเป็นเงาเสียงศิลปินครับผมอาอย่างผมนี่เงาเสียงไม่ต้องบอกครับว่าเป็นใครครับใครครับวงล็อกันดับหนึ่งของประเทศไทยบิ๊กแอสพี่ตูนบอดี้แสลมครับผม ส่วนผมฮะน้องเต้ฮะน้องเต้เป็นกอบพิโช์ของพี่แจ๊สชวนชื่นครับผม วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องข้าววันนี้ทานข้าวมาแล้วครับเนี่ยทานข้าวมาแล้วครับวันนี้ทานข้าวมาเรียบร้อยครับผมจะบอกอันดับหนึ่งเลยคือข้าวนี่มีประโยชน์อย่างหนึ่งคือมื้อแรกเลยคนเราต้องกินข้าวต้องมื้อเช้าชต้องมื้อเช้าครับเป็นมื้อเช้าต้องกินข้าวครับเพราะอะไรรู้ป่ะพี่เต้อะไรครับข้าวเนี่ยจะไปเลี้ยงสมองให้พลังงานให้พลังงานทาให้เรามีแรงกระปี้กระเป๋าทําให้ทั้งวันเราได้มีแรง สู้สู้กับงานที่เราต้องทําอย่างเช่นเราร้องเพลงถ้าเราไม่กินข้าวไปเราร้องเพลงไม่ได้ทำไมมันจะมึนหัวมันจะตึ๊บต๊บต้องมีแบบอะไรลงท้องใช่ลงท้องครับข้าวสําคัญมากเลยนะครับน้องๆทุกคนนะครับเชื่อไหมก่อนโควิด3ปีที่แล้ว2ปีที่แล้วพี่อ้วนน้ําหนักแปดสิบโลแล้วตอนนี้พี่กินข้าวหรือกินอะไรมาทำให้น้ําหนักพี่ลงพี่มีข้าวพิเศษที่พี่กินอยู่ก็คือข้าวไรเบอร์รี่ ดูน้ำหนักตัวพี่ตอนนี้ครับว้าวคือหอมเพียวเลยครับผมยอดครับน้องเต้ครับผมจาก80กิโลพี่ลงไปเหลือ65กิโลครับตอนนี้ว้าวลงไปเยอะมากครับ30กิโลได้ครับไม่ไม่ถึง30 15ก15กิโลครับเข้าไรเบอรี่เนี่ยพอกินเข้าไปปุ๊บจะแปลงไม่เป็นน้ำตาลไม่เป็นแป้งแล้วกินให้พอดีครับกินพอดีมันก็ไม่อ้วนครับผม ไม่รู้ต้องรู้ครับมันมีความรู้ครับมันเป็นความรู้มันเป็นเทคน,นมมิคนิดนึงมี่ารก,กินข้าวหอมมะลิ mm. ข้าวหอมมะลินี่อยากจะบอกคุณเรื่องสมบัติพิเศษครับอ,อ่าข้าวหอมมะลินี่จะมีกลิ่นอายของเป็นข้าวหอมเวลาผุงมีจะหอมครับผมมันหอมครับ<อ>เวลานี่ถ้าได้กินไปแล้วนี่คุณณสมบัติของขอานี้หลายอย่างนะครับผมเช่นจะลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด่าครับผมแล้วก็จะช่วยลดอัตราการ เกิดโรคหัวใจเกิดโรคหัวใจครับผมทุกคนนะครับที่กินข้าวนะครับอย่าลืมนะฮะมือแรกครับผมสาคัญครับมือแรกสําคัญที่สุดนะครับมากครับส่วนใหญ่นะฮะเด็กวัยรุ่นทุกคนจะไม่ค่อยลดความอ้วนแบบผิดๆไงอ่าใช่ครับจะไม่ค่อยกินข้าวกันแต่ที่จริงแล้วข้าวมันมีประโยชน์ข้าวมันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมผมอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเด็กไทยกินข้าวไทยแล้วไม่อ้วนแน่นอนครับที่สำคัญนะครับกินยังไง กินแล้วก็ต้องออกกำลังกายเป็นเทคนิคดีๆของการกินข้าวต้องกินให้พอดีครับผมกินพอดีแล้วก็ออกกําลังกายอย่างสม่าเสมอที่สําคัญต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับที่สาคัญตอนนี้นะผมเริ่มไม่ไหวแล้วครับทำไมฮะเริ่มหิวแล้วครับหิวก็กินสิครับรออะไระครับแต่คุณจะกินได้ไงครับช้อนอยู่กับผมนี่นัสช้อนอยู่กับผมไม่เป็นไรผมก็ต้องได้กินก่อนสิเดี๋ยวแบ่งกันก็ได้เอาแบ่งกันนะโอเคผมก็ย่าตักก่อนนะ